Dress in Trend.
Dress in Trend ในช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยได้พาไปดู accessory กันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะโบวี่ได้ข่าวมาว่ามีแบรนด์ accessory ชื่อดังจากลอนดอนนะคะ มาเปิดที่เมืองไทยแล้วค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือว่าเปรียบเสมือนถ้าเกิดสาวๆเดินเข้ามาในร้านเนี่ยก็เหมือนกับได้เปิดลิ้นชักตู้เสื้อผ้าออกมา แล้วก็เจอแต่ accessory เต็มไปหมดเลยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Thanks a lot for that welcome, and, and welcome to all.
สำหรับคอนเซปต์ของ Diva Shop ในเมืองไทยนะคะก็คือ Make every diva experience amazing ค่ะซึ่งเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก
We got a real nice night of music before you.
ยู เค High Street นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาจะมีการอัปเดตเปลี่ยนคอลเลกชันกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณมาที่นี่ใน week นี้เพื่อจะมาหา accessory สำหรับงานนี้ พออาทิตย์หน้าคุณมาอีกครั้งหนึ่งคุณก็จะได้มี accessory ใหม่ๆให้เลือกสำหรับอีกงานหนึ่งได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาอัปเดตกันตลอดเวลาเลยค่ะ สำหรับ accessory ของที่นี่นะคะ เขาก็มีครบทุกสไตล์เลยค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นสาวหวานนะคะ ก็มี accessory sweet sweet หวานๆให้คุณได้เลือกเพียบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสาวแนวร็อกนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มี accessory แบบ glam rock มาให้คุณเลือกเช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือ collection Glam Rebel ค่ะ ซึ่งออกแบบโดย Alexander McQueen ค่ะ
In the old shoplifting days, Mikey used to do expensive linen and towels.
และที่น่ารัก มาก ๆ เลยนะคะก็คือที่นี่เนี่ยเขา
There'd be three of them.
มี
One for the sting,
Disney Collection ด้วยค่ะเหมือนอย่างอันนี้
one standing at the blind spot.
นะคะ ก็เป็นสร้อย รูปรถฟักทอง
They'd agree on a location up front.
นะคะ แล้วก็ สามารถใส่คู่กันกับนี้ค่ะ
The third would be checking for cameras in case they missed one on the stakeout.
นี่นี่เป็นสร้อยข้อมือค่ะ รูปรถฟักทองเหมือนกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสร้อยที่เป็นตัวอักษรคำว่า once upon a time ค่ะ เป็นคำพูดที่เริ่มต้นนิทานนะคะ แล้วก็นี่มีรูปแบบนกรองเท้าแก้วอะไรเงี้ยน่ารักด้วยอ่ะ
The next day, Mikey would take the goods back.
ค่ะเขา ยังมีคอนเซปต์บางคอนเซปต์ ที่ให้คุณสามารถสนุก
He'd pretend he'd thrown the receipt away in the bag, say they'd been a present for his mum and she didn't like the colour.
กับ accessory ได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยค่ะอย่างเช่นคอล เลกชันนี้เลยนะคะ เป็นคอลเลก
He'd end up with a credit note and then choose a C D player or a watch.
ชัน Make Your Own ค่ะ ในนี้นะคะจะ มีตัวอักษร
Something nice from under the glass counter, something he could get rid of easily later.
ทั้งหมด สามสิบห้า ตัวนะ คะที่ให้คุณสามารถ เลือกประดิษฐ์คำตาม feel ของคุณเองได้นะคะ สมมติว่าวันนี้รู้สึก happy นะคะ ก็ใส่ไปเลยคำว่า happy ค่ะ และความน่ารักของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณอยากซื้อ accessory เป็นของขวัญให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ที่นี่นะคะเขาก็มีแพ็กเกจของขวัญน่ารักน่ารักเยอะแยะให้คุณเลือกค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณกลัวว่าของขวัญที่เลือกไปจะไม่ถูกใจผู้รับนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีอันนี้ด้วยค่ะ นี่เป็น gift card ค่ะ ที่ให้เจ้าตัวเขาสามารถมาเลือกเองได้นะคะ รับรองว่ายังไงก็ถูกใจแน่นอนค่ะ สำหรับสาวๆนะคะ accessories เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมให้ลุคของคุณดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ดีว่าช็อปแห่งนี้นะคะ ก็มี accessory ให้คุณเลือกทุกอย่างเลยค่ะ เรียกได้ว่ามาที่เดียวจบ